ที่เราเข้าล่าสุดอะจำได้ไหมที่เราเข้าไปทำนั่นน่ะรายงานตัว
มานานแล้ว คอยช่วยเหลือ ดูแลกันไม่ห่าง อยู่ตรงนี้เป็นพี่น้องผ่านวันคืนยาวนาน มีปัญหาจับมือร่วมทางไปด้วยกัน จะขาดเหลือเดือดร้อนไม่ต้องท้อใจ จะอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่างพร้อมจะทำเพื่อเธอ
กั้นหายใจนะ
เป็นมากกว่าธนาคารธกส
โอ้โห
รู้ไหมว่าธกสนี่ไม่ใช่แค่ฝากถอนโอนทั่วไป ยังให้ความรู้ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรให้ก้าวไกล และทำให้ชีวิตดีขึ้น มั่นคงยั่งยืนยืนด้วยลำแข้งตัวเองแบบมีความสุขสบบ เพราะธกส ทำได้มากกว่า ธนาคาร อยู่กับเธอ อยู่เพื่อเธอเสมอ ทุกวันจะจับมือกันทำให้ชีวิตเธอ ดีกว่าเดิม จะขาดเหลือเดือดร้อนไม่ต้องท้อใจ จะอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด เป็นได้มากกว่าที่หวัง เป็นให้เธอได้ทุกอย่างพร้อมจะทำเพื่อเธอ เป็นให้เธอมากกว่าธนาคา
แต่จริงๆผม
ร
แล้วพี่อ่ะ
ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแค่ทำให้สุดหัวใจ
ไม่เป็นไรผมช่วงนี้ผม ล็อกแล้ว
เหรอ
เป็นได้มากกว่าที่คิดเป็นได้มากกว่าที่หวัง
ดันความดันอะไรอ่ะ
เป็นให้เธอได้ทุกอย่า
ความดันอะไร
งพร้อมจะทำเพื่อเธอ
ทีหลังเอามาให้ครบนะอย่าเอาแต่ความดันด้วยนะ
เป็นให้เธอมากกว่าธนาคา
เอาความดันทุรังมาด้วยยา
ร
คนโน้นอ่ะความดันทุรังสูงมาก
ธ กส
ไม่ยอมกินดื้อ
ทุกความต้องการเป็นไปได้ เพราะเรา
เฮ้ยมีวัยรุ่นหันมองแล้วพี่วะ
เป็นมากกว่า ธกส
วัยรุ่นหันมอง
เป็นมากกว่าธนาคาร ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมน
แต่ละร้าน
<laughs> เอาดูที่ว่าจะใส่ได้ขนาดไหน เอาไปที่เอาไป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 
หากได้ความสุขโข ถึงที่จะหัวโตความสุขเราโนพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองก่อนน้องทุกคืนทุกวันไม่ห่างไปไหนวันทั้งวันคืนทั้งคืนที่สุดระบบรองตรองคิดถึงช่วงโยมาทุกชั่วโมงยามพี่ต้องทนเงียบเหงาทั้งเย็นและเช้าด้วยจึงมากกว่าวันทั้งวัน
แผนแม่บท ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนงานสำคัญ ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สาม สามยุทธศาสตร์ สิบเอ็ด แผนงาน วิสัยทัศน์ ซี เอส อาร์ เป็นธนาคารที่ยั่งยืนเกื้อกูลแบ่งปันเป็นธรรม แคร์แชร์แฟร์ มิติเศรษฐกิจยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง พัฒนาชุมชน ร่วมกับเครือข่ายเพื่อยกระดับเศรษฐกิจ ชุมชน หนึ่ง ธุรกิจชุมชนสร้างไทย พัฒนาชุมชนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สาม โรงเรียนธนาคาร สี่ โครงการพัฒนาช่องทางตลาด เพื่อรองรับการปฏิรูปภาคการเกษตรไทย สี่จุดหนึ่ง ออนไลน์ สี่จุดสอง ออฟไลน์ มิติสังคม ยุทธศาสตร์ที่สอง พัฒนาชุมชนแบบบูรณาการ โครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบเพื่อยกระดับสู่ชุมชนอุดมสุข สอง ธกสอาสาเพื่อสังคม มิติสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่สาม รักสิ่งแวดล้อม หนึ่ง โครงการพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มชุมชนให้มีค่า สาม พลิกฟื้นผืนป่าด้วยศาสตร์พระราชา สาม โครงการส่งเสริมการผลิตเกษตรอินทรีย์ หรือเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐาน สี่ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สร้างฝายชะลอน้ำ ห้า เพิ่มประสิทธิภาพการลดก๊าซเรือนกระจกขององค์กรใหม่ ห้าจุดหนึ่ง Carbon Footprint ห้าจุดสอง Eco Efficiency ห้าจุดสาม Carbon Offset แผนแม่บทปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแผนงานสำคัญปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ ซี เอส อาร์ เป็นธนาคารที่ยั่งยืนเกื้อกูลแบ่งปันเป็นธรรม แคร์ แชร์ แฟร์ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง พัฒนาชุมชนร่วมกับเครือข่าย เพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน หนึ่ง โครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย สอง โครงการพัฒนาเพิ่มศักยภาพชุมชนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สาม โครงการขับเคลื่อนพัฒนาองค์กรการเงินชุมชน สู่สถาบันการเงินประชาชน สี่ โครงการพัฒนาช่องการตลาดออฟไลน์ ห้า โครงการพัฒนาศักยภาพรองรับการขายผ่านตลาดออนไลน์ หก โครงการโรงเรียนธนาคาร ยุทธศาสตร์ที่สอง พัฒนาชุมชนแบบบูรณาการ หนึ่ง โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนอุดมสุข สอง โครงการรวบรวมองค์ความรู้ด้านการเกษตร สาม โครงการธกสอาสาเพื่อสังคม สี่ โครงการธกส คู่ใจสู้ภัยหนาว ห้า โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ยุทธศาสตร์ที่สาม รักสิ่งแวดล้อม โครงการขับเคลื่อนเกษตรกรรมยั่งยืน สอง โครงการสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน สาม โครงการลดการเผาตอซังข้าวร่วมกับเครือข่ายเพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า สี่ โครงการลดการเผาอ้อย ร่วมกับเครือข่ายเพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ห้า โครงการเพิ่มประสิทธิภาพเชิงนิเวศเศรษฐกิจ Eco Efficiency หก โครงการลดผลกระทบจากสิทธิจากกิจกรรมที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมขององค์กร เจ็ด โครงการสินเชื่อเพื่อสิ่งแวดล้อม Green Credit